โอกาส ไม่ได้มาบ่อยแน่นอน มีโอกาสรับไว้ซะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันอาจจะพลิกชีวิตคุณไปก็ได้ ถูกต้องไหมโอกาสอย่างเช่นการเจอคนอื่นไปพักผ่อนไปสังสรรค์ไปอะไรไปเจอคนที่เขาอยู่ในวงการเดียวกันนั่นแหละทำให้คุณต่อยอดได้แต่ถ้าคุณปิดกั้นตัวเองคุณไม่รับโอกาสอะไรเลยแบบนี้ มันก็ไม่ได้โอกาสมี2แบบคือโอกาสที่วิ่งขึ้นมากับโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาถ้าเป็นผมผมแม่งเอาทั้งสองแบบสองอย่างเลยวิ่งเข้ามาหาผมใช่ไหมรับไปก่อนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเว้ยไม่เป็นไรรับไปก่อน2สร้างโอกาสขึ้นมาคือทำตัวเองให้มีค่าให้เป็นดาวฤกษ์ให้ได้ถ้าคุณทำตัวเองให้เป็นดาวฤกษ์ให้ได้คุณจะไม่ใช่ดาวเคราะห์เพราะดาวเคราะห์ที่เราเห็นตอนกลางคืนมันคือแสงกระทบจาก พระอาทิตย์ดวงจันทร์ก็เป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องพึ่งพาแสงจากดาวฤกษ์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยผมจะมีความคิดอยู่ว่าทำให้ตัวเองมี value แล้วสุดท้ายคุณรู้ปะ สุดท้ายแล้วอะถ้าคุณเป็นดาวฤกษ์ได้เมื่อไหร่โอกาสจะเข้ามาหาคุณเองยิ่งคุณสว่างเท่าไหร่โอกาสจะเข้ามาหาคุณเองแบบไม่ยั้งการที่เป็นดาวฤกษ์เราก็มองได้หลายอย่างเช่นคนที่เรียนเก่งว่ะ เป็นมหาลัยก็อยากรับอันนี้คือดาวฤกษ์คุณก็ได้รับสิทธิ์ในการเข้ามหาลัยดีๆแล้วสุดท้ายแล้วคุณเรียนจบมาอีกคนนึงไม่มีแสงอีกคนนึงไม่อีกคนนึงเก่งไม่เก่งไอ้ดาวฤกษ์เขาว่าแสงของผมเนี่ยความเก่งไม่เก่งนะแล้วเหตุผลประการใดที่เขาจะรับคนไม่เก่งเขาทำงานวะในเมื่อเป็นคนเหมือนกันเงินเดือนเท่ากันถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรเก่งหรือไม่เก่งก็ต้องเลือกคนเก่งนั่นคือดาวฤกษ์คนที่เก่งเกิดจากอะไรครับคนที่เก่งก็เกิดจากคนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจหาความรู้ตั้งใจพัฒนาตัวเองคุณก็จะกลายเป็นคนเก่งพอเป็นคนเก่งเสร็จปุ๊บโอกาสหาคุณเองครับบางบริษัทนี่แทบไม่ต้องไปสมัครเลยเขาก็มาจองตัวตั้งแต่คุณเรียนจบแล้วถูกไหมอันนี้คือดาวฤกษ์ใช่ป่ะอันนี้คือในมุมของการแค่คุณเป็นนักเรียนนะหรือว่าคุณเรียนจบนะเฮ้ยบางคนนี่แม่งแบบไม่ต้องสมัครอะไรเลยมีคน offer งานให้มี experience ทำงานดีไปที่ไหนเงินเดือนก็ up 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 ไปเลยอันนี้คือในมุมมองของมนุษย์เงินเดือนถูกต้องปะดังนั้นน่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำตัวเองให้มีความสว่างมากหรือความสว่างน้อยสว่างมากโอกาสคุณก็ได้เยอะเป็นเรื่องปกตินะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าการที่คุณต้องมีแสงต้องเด่นต้องดังอะไรขนาดนั้นไม่ใช่แค่คุณเป็นคนเก่ง คุณก็เป็นดาวฤกษ์ได้แล้ว get feel วะประมาณนั้นคนเก่งอ่ะใครๆก็อยากได้เข้าไปทำงานด้วยคนเก่งใครๆก็อยากร่วมงานด้วยคนเก่งอะไรก็คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมในสังคมก็ได้นะผมพูดอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมในสังคมก็ได้แต่คุณปฏิเสธไม่ได้เพราะนี่คือความจริงในเมื่อเรามีทรัพยากรจำกัดในเมื่อการแข่งขันทุกวันนี้แม่งสูงสูงมากๆดังนั้นเนี่ยผมบอกทุกครั้งนะว่าถ้าคุณหยุดพัฒนาเมื่อไหร่นะหรือว่าคุณยืนนิ่งเมื่อไหร่นะคุณจะถูกแซงแล้วคุณถูกแซงก็คือคุณถอยหลัง